Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุดินด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และชาวราศีมังกร วันนี้เราจะมาดูดวงความรักเรื่องราวรักครั้งเก่าและรักครั้งใหม่กัน ประจำช่วงเดือนมิถุนายนกันนะคะ ชาวธาตุดิน ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างทั้งในอดีตและวันเวลาที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ลัคนาราศีสามารถรับฟังรับชมได้เช่นเดียวกันนะ ชาวธาตุดิน เรื่องราวรักครั้งเก่าที่ผ่านมาของคุณนะคะ หลายท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์แยกกันอยู่เลิกลา หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นในความรักที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ มันยังค้างคาอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ ทั้งคุณและคนรักเก่าที่คุณกำลังคิดถึงเนี่ย พลังงานของเราก็ยังมีความเสียใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเผชิญกับความสัมพันธ์ที่มันมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มือที่3หรือว่าครอบครัว ที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณสองคนมากจนเกินไป จนทำให้เราก็อาจจะอยู่ในจุดที่มันหมดความอดทน แล้วก็เกิดการแตกหักกันทั้งคู่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ รักครั้งเก่าของคุณหลายท่านมันยังไม่สามารถที่จะ จบความสัมพันธ์กันแบบเด็ดขาดได้ อาจจะด้วยเรื่องของการที่เรายังมีความหวังอะไรบางอย่างร่วมกัน มีความรับผิดชอบร่วมกัน มีภาระร่วมกัน สร้างครอบครัวร่วมกันมา เลยยังจำเป็นที่นะคะ ต้องวนเวียนอยู่ในชีวิตกัน คนรักเก่าคุณนะคะ หลายท่านอาจจะคุยกับคนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดในชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เนาะ หรือว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะ หรือแฟนคุณรักครั้งเก่าของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมอยู่แล้ว เลยทำให้บางที หลายๆสถานการณ์ที่คุณเพิ่งเจอสดๆร้อนๆที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราเคยเจอมาก่อนหน้า เป็นความเสียใจที่เราเคยเจ็บปวดมาแล้วนะคะ มันมีความเสียใจอยู่ลึกๆที่มันมีประสบการณ์มาแล้ว แต่อาจจะด้วยอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันเลยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยเกิดการแตกหัก หลายท่านจะมีการแยกกันอยู่นะคะ หรือว่าได้เจอกับความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ได้คุยกันดี หรืออาจจะถึงกับขั้นเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยในช่วงที่ผ่านมาเนาะ คนรักเก่าคุณเนี่ยเขายังมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะชาวธาตุดินยังมีความคิดถึงยังมีการรอคอยยังมีความรู้สึกที่อยากจะตามกลับมาง้อยังอยากที่จะปรับความเข้าใจและเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าเขาคือคนที่เข้าใจคุณในทุกๆอย่าง เราสองคนคบกันมาอาจจะรู้ในข้อดีข้อเสียจน ยอมรับในตัวตนของกันและกันได้เป็นความเข้าใจกันมันเกินกว่าคำว่ารักมันผ่านความเจ็บปวดมันผ่านความเสียใจมาเยอะจนเขาเรียกว่าเราเป็นคู่ชีวิตถึงแม้ว่าใครอาจจะเป็นแฟนกันแต่ มันมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งไปแล้วทำให้คนเก่าของคุณเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะยังให้โอกาสกันหรือเราน่าจะยังมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจได้จะเห็นถึงการพยายามที่จะตามกลับเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อที่จะง้อขอคืนดีพยายามทำทุกอย่างพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อที่ว่าอยากให้คุณเนี่ยให้โอกาสและให้อภัยอีกครั้งหนึ่งคนรักเก่าของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ไปปรึกษาครอบครัวปรึกษาคนที่มีประสบการณ์มาก่อนหรือกลับไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคือจุดไหนเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้กลับมาให้อภัยและมีความเมตตากลับมารักกันกลับมาใช้ชีวิตคู่กลับมาเป็นแฟนกันแบบเดิมเนี่ยคะพลังงานของรักครั้งเก่าของชาวธาตุดินเนี่ยอยากจะบอกว่ามันชัดเจนมากๆกับการที่ เราสองคนยังมีความรู้สึกเสียใจ แต่มันเป็นความเสียใจที่มีผลต่อหัวใจเนื่องจากคุณทั้งคู่ก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่ความเข้าใจกันความรู้สึกว่า มันเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตของกันและกันอาจจะเป็นแบบนั้นไปก็ได้นะคะเรื่องราวในช่วงปัจจุบันเดือนมิถุนายนนี้เรามาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยชาวธาตุดิน ตัวคุณเองนะคะมี justice มานั้นบ่งบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะเคารพในกติกา เคารพในเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของคุณสัญญาใดที่คุณเคยให้ไว้กับรักครั้งเก่าหรือว่าความรักเนี่ยคุณก็ยังอยากที่จะให้ได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วเป็นคนที่ตรงสเปค ตรงกับกติกาตรงกับกฎเกณฑ์ที่คุณวางเอาไว้ ในเวลานี้นะคะคุณต้องการความสบายใจ คุณไม่อยากจะเหนื่อยเรื่องหัวใจคุณอยากจะเอาเวลาทั้งหมดนะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไม่ได้ว่าไม่อยากมีแฟนไม่ได้ไม่อยากมีคนรักไม่ได้อยากมีเขาเรียกว่าคุณยังอยากมีความรักที่ดีแต่คุณอยากมีความรักที่ดีที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเกิดความสบายใจ คือรักในสิ่งที่คุณเป็นรักแล้วยอมรับในเงื่อนไขที่คุณตั้งเอาไว้ได้นะคะรับในกติกาของกันให้ได้ บางท่านอาจจะเคยผ่านความผิดหวังผ่านการมีครอบครัว คุณมีภาระที่คุณต้องรับผิดชอบ คุณก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่รับในภาระในเรื่องนี้ของคุณได้จริงๆ ไม่ต้องมาช่วยเหลือหรือไม่ต้องมาเข้าใจคุณมาก แต่คือรับในสิ่งที่คุณเป็น คือคุณจะมีกฎเกณฑ์อย่างชัดเจนในการเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มันมีพลังงานของคนเก่า อาจจะเป็นรักที่คุณเพิ่งเลิกลากันไปก็ได้วนกลับมาด้วย คุณก็จะมีกติกามากขึ้น แล้วก็จะมีความเด็ดขาดมากขึ้นนะคะว่าเราเนี่ยต้องการคนแบบไหน ต้องการคนที่มีความรับผิดชอบแค่ไหน หรือ เราต้องการคนที่เข้ามาแล้วอยู่เคียงข้างกัน เป็นกำลังใจให้กัน เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันจริงๆ ไม่ได้ว่าเข้ามาแล้วจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ คือคุณเนี่ยอยากจะเอาเวลาทั้งหมดไปมองอนาคตว่าจะจัดการชีวิตต่อไปในทิศทางไหนดี ไม่อยากที่จะมาจมปักอยู่กับเรื่องหัวใจ เพราะบางทีเวลาที่ชาวธาตุดินนะคะ ด้วยความที่ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ เวลาคิดอะไรคิดมาก คิดจริงจังมากๆ เรื่องความรักรักใครแล้วก็รักสุดหัวใจ รักด้วยความปรารถนาดี รักด้วยความจริงที่อยากจะใช้ชีวิตคู่กันไปแบบยาวๆ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย เวลาคิดเรื่องหัวใจมันก็จะคิดคิดคิดแบบนั้น คือในเวลาเนี้ยคุณไม่อยากจะคิดเรื่องหัวใจแล้ว คุณอยากจะคิดถึงชีวิตการสร้างเนื้อสร้างตัวการไปต่อในอนาคตข้างหน้า คิดถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความ เขาเรียกว่าความสมบูรณ์แบบในชีวิตเนี่ย คุณต้องการถึงความชัดเจนตรงนี้แล้วนะคะ คุณก็จะตั้งใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ใครที่โสดสนิทมากๆ เลิกกับรักครั้งเก่ามานานแล้ว แล้วโสดสนิทมากๆเลยเนี่ย ก็กำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงสเปคคุณด้วยเนาะ การเข้ามาเนี่ยคือเรายังจะอยู่ในสถานะของการเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ ยังคุยกัน ยังอยู่ในความสัมพันธ์ระยะห่าง แต่ก็มีความรัก มีความรู้สึกดีให้แก่กันเกิดขึ้น เรียกได้ว่าชาวธาตุดินเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับความรู้สึกใหม่ๆ เป็นความรักครั้งใหม่ที่ ตรงกับสิ่งที่คุณรอคอยมานาน แล้วก็จะเป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุล พลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ พลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุน หรือพลังงานของความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกล การที่เราได้พูดคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ คุยกันในความสัมพันธ์ที่มันยังไกลอยู่ ยังไม่ได้ว่าจะให้ความสำคัญนี้เนี่ย ให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในสถานะคนรัก ก็จะเป็นบรรยากาศของการได้มีใครสักคนคุยแก้เหงาในช่วงมิถุนายนนี้ ให้หัวใจพอกระชุ่มกระชวย ให้พอรู้สึกว่ามีใครเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็รู้สึกไม่เหงาประมาณนั้นดีกว่านะคะ ชาวธาตุดินประมาณนี้ละกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ